บังไว้ก่อนบังไว้ก่อนว่าเราก็มาเปิดตัวรถคันใหม่นะนี่ เครื่องอ่ะมันก็มีนะแต่ว่าไม่ใส่ก่อนนี่เครื่องหนูแดงอ่ะจะทำเป็นหัวฉีด เดือน205ลูกสัก75
ลูกสัก75
<laughs> ลูกสัก75หรือ6 6 16เนี่ยหรือว่าจะทำเป็น66ชัก5หรือว่า75โอเพ่นไปแบบนี้
We're rising, we're falling, we make it through. We're climbing, we're soaring, a thousand views.
กราบสวัสดีนะครับวันนี้อยู่ผมช่อง Bm benzing นะครับหลังจากที่ผมไม่ได้ลงคลิปมาประมาณ50 กว่าวันได้ <laughs> เดือนกว่าเกือบ2 เดือนนี่นะนี่เราวันนี้ก็นี่บังไว้ก่อนบังไว้ก่อนว่าเราก็มาเปิดตัวรถคันใหม่นะนี่ เครื่องอ่ะมันก็มีนะแต่ว่าไม่ใส่ก่อนนี่ มีประมาณนี้นี่เราก็ได้มาจากช่างจ๊ะเจริญยนต์นี่แบบนี้ ดูรอบคันก่อน ดูรอบคัน นี่เป็นไง แก้วไหมครับแก้วไหมแก้วไหม ชุดสีใหม่โช้คแค่โช้คก็ 3,000 กว่าแล้วเนี่ยดูเรื่องลงไม่ ชิวเบิกอะไรเนี่ย ชุดสีไม่แท้นะแต่ว่าแต่ว่าใหม่ใหม่มากดูดิ นี่จำพวกดุมนี่เดี๋ยวผมก็รีวิวให้ดูทั้งคันไปเลยหลังจากที่ไม่ได้ทำมานานแล้วก็ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกัน <laughs> 50 กว่าวันแล้วไม่ได้ลงคลิป ถ่ายไม่ถูกแล้ว นี่ประมาณนี้นั่นเดี๋ยวเราก็มารีวิวนี่เลยมา รีวิวให้ดูแบบละเอียดทั้งคันนะนี่ดูด้านหน้าก่อนก็ได้เนี่ย เห็นผมด้วยตากล้อง <laughs> นี่นะชุดสีก็เหมือนที่บอก ไอซื้อใหม่ทั้งคันประมาณ 2,500 บาทแล้วก็นี่ขอบเป็นของ แวนบอย 1C นะเดี๋ยวผมก็เปลี่ยนน่าจะเปลี่ยนเป็น 12อ่ะเพราะมันเล็กมันสวยกว่าแล้วก็จานเจาะนี่นะดุม อันนี้ขึ้นใหม่ไม่ได้สักเดือนนึงชุดล้อเนี่ยดุมใหม่ก้านใหม่ล้อใหม่ยางใหม่ใหม่หมดทั้งคันนะคันนี้แล้วก็โช้คเดิมแล้วก็เป็นปั๊มเดิมนะไล่น็อตนักคมน็อตไทเทมานิดหน่อยนี่ก็ประมาณนี้สายเบรกสวิตเซอร์แลนด์ <laughs> ก็นี่มาด้านบนนี่ก็เป็นชิวหน้า เบอร์แท้นะแล้วก็จะพวกไอ้นี่สวิตอะไรนี่เบิกใหม่หมดนี่ก็บุกใหม่นี่รอยเหมือนจะโดนไฟไหม้มานิดหน่อยแต่ว่าเป็นไม้ฟ้านะเป็นตัวไม้ฟ้าตัวนี้ แล้วก็ตามมาก็เป็น ไม่มีอะไรหรอกนี่แค่นี้ <laughs> แล้วก็ไอ้กุญแจนี้มันดูดิใหม่ๆเหลือเกินอ่ะเหมือนจะเบิกเขาเบิกมาเหมือนกัน ใต้เบาะก็ไม่มีอะไรนะนี่ จริงๆอ่ะไอ้จริงๆอ่ะถังจริงๆ จริงๆอ่ะถังมันไอ้เครื่องอะไรชุดไฟอ่ะผมมีหมดเลยนะเป็นของไม้ส้มสตาร์ทมือแต่ว่าผมเดี๋ยวผมแยกอะไรออกก่อนนะ ผมว่าจะแยกจำพวกเสื้อฝาแล้วก็ ข้อเหวี่ยงอะไรใหม่หมดแล้วก็ว่าจะเอาเครื่อง71ชัก7เนี่ยมาใส่คันนี้เครื่องหนูแดงอ่ะแล้วก็เครื่องหนูแดงอ่ะจะทำเป็นหัวฉีด เดือน205ลูกสัก 75 <laughs> หรือว่า75หรือ6 6 16เนี่ยหรือว่าจะทำเป็น66ชัก5หรือว่า75 open ไปแบบนู้นไปเลยอ่ะแล้วก็ ยกไอชุดนู้นมาใส่หมดเลยแล้วก็จะพวกสายไฟคาบูอะไรมาหมดท่อแล้วก็ หนูแดงของเรานะทำใหม่หมดทั้งคันนะเพราะว่ามีท่อนล่างมีชุดไฟประวานมีครบหมดอ่ะตอนนี้ขาดแค่เรือนท่อแล้วก็เสื้อ CNC หรือเสื้อหล่อนี่ประมาณนี้ นี่ก็มาดูนี่มาต่อ นี่ก็เป็นชุดหลังแก๊สซี่ ซื้อมาเนี่ยประมาณเดือนกว่าๆ2 เดือนเนี่ยยังใหม่อยู่เลยแล้วก็มือลิงของ นูเรซิ่งแล้วก็เก็บงานน็อตเล็กน็อตอะไรบูท นี่ดุมก็เหมือนเดิม ใหม่ยกชุด ก็ด้านนี้ก็ไม่มีอะไรนี่ประมาณนี้ นี่ แล้วก็ว่าจะทำหลายอย่างแหละตอนนี้เพราะว่า อันนี้ก็น่าจะยกคันนู้นมาใส่เลยแล้วก็คันนู้น ค่อยดูว่ากระแสดีหรือเปล่านะสำหรับคลิปนี้ถ้ากระแสดีผมก็จะจัดใหม่หมดเลยนะโอเคแล้วก็ Super Cub เหมือนกันเดี๋ยวเราก็เอา Super Cub ไปทำเครื่องตอนนี้คือ เครื่องกำลังประกอบอยู่ ประกอบท่อนล่างให้เสร็จก่อนแล้วก็ว่าจะให้ช่างปาล์มขึ้น53ให้นะ แล้วก็เอามาใส่กับรถแล้วก็เดี๋ยวผมก็ ทำ Super Cub ทำแบบเก็บภายนอกเก็บอะไรให้มันขี่ได้เพราะว่าตอนนี้มันขี่ไม่ได้เดี๋ยวผมก็เข็นออกมาให้ดูนะนี่นะคนนี่ก็ Super Cub นะ จอดเป็นโครงเข็นอยู่หมดนะนี่ Super Cub ผมก็ว่าจะนี่นะต้องเก็บไอ้จำพวกเนี่ยไอ้นี่มันแค่ใส่ไว้เฉยๆนะ แล้วก็นี่ จำพวกเนี่ยไฟหน้าไอ้ฝาครอบใหม่แล้วก็ไฟเลี้ยวอะไรแบบเก็บให้มันขี่ได้นี่ก็ยังเป็นโครงเข็นอยู่นะ นี่ประมาณนี้ <laughs> นี่ต้องลองก่อนนะนี่ประมาณนี้ นี่นะไอ้นี่ดุมหลังดุมอะไรนะผมใส่มาไม่เคยได้ขี่นะ นี่ ไม่ได้ขี่แม่อะไรเลยนะตอนนี้คือข้อเวียงอ่ะข้อเวียงเดิมท่อนล่างเดิมมามีครบหมดแล้วแล้วก็เดี๋ยวผมไม่นานเนี่ยประกอบไอ้คันนี้ก่อนแล้วก็ว่าจะทำคลิปไอ้ Super Cub อ่ะไอ้มากมากเลยนะช่วงนี้ก็กลับมาถ่ายคลิปหน่อยไม่ได้ถ่ายมานานแล้วนี่ แล้วก็มาต่อนี่ต่อคันนี้ นี่นะไอ้คันนี้ถ้าว่าคลิปนี้กระแสดีนะยอดวิวเยอะคนกดไลค์เยอะคอมเมนต์เยอะนะ ผมจะเอาไอ้นี่เครื่องนี่มาใส่เลย นี่นะก็จะมีผมจะยกมาใส่ทั้งเครื่องชุดไฟคาบูท่ออะไรไปไว้คันนู้นหมดเลย แล้วก็ทำให้มันขี่ได้แล้วก็คันนี้ ถ้าว่านั่นน่ะตามที่ผมบอกกระแสดีก็จะทำเป็นหัวฉีด ยกเครื่องใหม่ทั้งลูกแล้วก็หัวฉีดอะไรเรือน205ใหม่หมดเลยแต่ว่าช่วงนี้คลิปต่อไปก็น่าจะเป็น ไอ้เจ้าดีม Super Cub นี่ก่อนนะเพราะว่าจอดแบบว่า ขี้ฝุ่นเกาะแล้วไม่อยากให้มันนานแล้วเครื่องก็ถ้าตั้งไว้นานเดี๋ยวมันสนิมอะไรขึ้นหมดแล้วก็ ต้องทำให้ขี่ได้แล้วก็กระแสมันเยอะช่วงนี้เขาทำกันเยอะไงดีมทุกคำอ่ะก็เลยอยาก จะทำ53มาขิงกับใครได้บ้างอะครับผมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก แค่อยากจะบอกว่า ทำใหม่นี่ประมาณนี้ใช้งบเยอะนะช่วงนี้ก็ประมาณหลายบาทอยู่แหละหมื่นเกือบหมื่น20,000แหละไม่รู้แล้วก็ถ้าต้องให้มันกระแสดีด้วยนะถ้ากระแสไม่ดีอะผมก็ไม่มีงบทำนะนี่ประมาณนี้นี่มาดูไอ้นี่หน่อย นี่ด้านนี้ดิตากล้องนี่ใครคิดถึงคันนี้กันบ้างนะผมก็คิดถึงนะไม่ได้แบบว่าถ่ายคลิปแบบขี่เล่นๆเหมือนเมื่อก่อนเลยเพราะว่า กล้อง GoPro ผมที่ไปขนอมมันเรียบร้อยนะจมน้ำทะเลแล้วก็กำลังส่งซ่อมอยู่ตอนนี้ยังไม่เสร็จแล้วก็ไม่ได้ขี่ถ่ายคลิปอะไรเลยนี่มาดูนี่หน่อยมาดูนี่หน่อย นี่ดูคอท่อดิ นี่ นี่เรียบร้อยดีนะทุกคนนี่ประมาณนี้ คอท่อ ลงสลุมมา <laughs> สลุมแล้วก็เรียบร้อยเลยคันนี้ก็ไม่ได้ขี่ นี่สตาร์ทก็คันสตาร์ทก็ไม่มีนะเอาไปใส่อีกคันหนึ่งแล้ว <laughs> ยังหลายคันนี่คันนี้คิดถึงมากนะใครคิดถึงคันนี้บ้างคอมเมนต์มาหน่อยนะนี่แล้วก็เนี่ยคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรอ่ะแค่ ลงคลิปแรกหลังจากที่ไม่ได้ลงมาประมาณ53วันอ่ะเดือนกว่า แล้วก็ไม่ได้ทำไม่ได้ว่างช่วงนี้ก็ น่าจะกลับมาถ่ายให้เพื่อนๆดูกันเยอะๆหน่อยนะนี่ประมาณนี้เดี๋ยวก็ รอผลตอบรับจากคลิปนี้ก่อนนะว่าเป็นยังไงนี่มาดูคันส้มรออีก ช่วงนี้รถเยอะรถเยอะ3คัน <laughs> นี่ นี่มาดูต่อนะ นี่ตอนนี้ผมก็ได้โพสต์ลง TikTok ไปนะว่าตั้งชื่อคันนี้หน่อยแจกเสื้อแจกเสื้อใครอยากได้เสื้อช่องผมนะเดี๋ยวผมไปหยิบมาให้แป๊บนึงนี่นะทุกคนนี่ก็เป็นเสื้อช่อง Bm benzing นะนี่ด้านหน้านี่ก็ด้านหลังนะ ส่วนใครอยากได้นะ คลิปนี้มีคำตอบนะเพราะไม่นานนี้ผมก็ <laughs> จะนี่นะผมก็จะเปิดจองอีกครั้งหนึ่งนะถ้าใครอยากได้เพราะว่ามีคนเหมือนจะทักมาเยอะว่าเสื้อมีไหมพี่เพราะว่าผมมีแค่เบอร์ 2XL ตอนนี้แล้วก็ผมว่าจะแจกไปเบอร์ 2XL แต่รอบเนี้ยจะสั่งทำใหม่นะนี่ประมาณนี้ นี่ก็เป็นแขนยาวนะสำหรับใครอยากได้มีทั้งแขนสั้นแขนยาวแล้วก็แขนสั้นเพื่อนๆน่าจะเคยเห็นที่ผมใส่ นั่นแหละ เอาเหี้ยอะไรวะ <laughs> เฮ้ยเอาให้เสร็จดิ แค่นั้นแหละ <laughs> นี่ก็น่าจะขอตัวลาไปก่อนนะครับเพราะว่า ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเขินกล้อง <laughs> โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมอย่าลืมคอมเมนต์กันนะมานะครับผมว่ายังไงขอให้กระแสดีแล้วกันคันนี้เดี๋ยวก็เต็มระบบแน่นอนขอบคุณครับไปแล้ว